เคสนี้เนี่ยคือได้รับการเสริมมาแล้วแบบปกติที่ไม่ได้แก้ไขโครงสร้าง จะสังเกตได้ว่าช่วงสันเนี่ยเห็นซิลิโคนค่อนข้างชัดนะคะ หน้าตรงเนี่ยบริเวณปลายจมูกกว้างมากๆ ถ้าเราเลือกเทคนิคที่ไม่สามารถแก้ปัญหาของจมูกได้ ก็จะทำให้ผลลัพธ์ออกมามันก็ยังไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ อย่างที่บอกแหละค่ะ ในปัญหาของจมูกบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องใช้เทคนิคแก้ไขโครงสร้างนะคะ ใช้เทคนิค Open Lip Plus ต้องแก้ไขโครงสร้าง เพราะเราต้องยืดส่วนปลายด้วยให้รับกับสัน หมอแพลนว่าจะต้องทำให้จมูกเขาเนี่ยดูสั้นลง เข้าไปยืดจมูก พอเรายืดจมูกออกแล้วเนี่ย จมูกเขาจะดูสั้นลงนิดนึง จากนั้นเนี่ยหมอก็จะทำการเก็บปีกจมูก หมอจะไม่ตัดปีกจมูกให้ดูติด เก็บเพื่อให้ส่วนที่ดูหนาๆของจมูกเนี่ยลดลงไปนิดนึง เพราะเวลาเรายืดแก้ไขโครงสร้าง จมูกถูกยืดขึ้นเนี่ยปีกเขาก็จะดูเล็กลงอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะคะ แล้วปลายก็ต้องมนๆนิดนึงให้ดูเข้มนิดเนี่ยก็จะทำให้สัดส่วนของใบหน้าสามส่วนเนี่ยดูใกล้เคียงกันมากขึ้น